Susco ปั๊มน้ำมันที่คุณมั่นใจ Susco บริการให้คุณทั้งใจ Susco ใกล้ทุกๆชุมชนทั่วไทย เพียงแวะมาเมื่อไหร
วันนี้บริษัทน้ำมัน Susco พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่โรงเรียนวัดกัดตำบลนาพรุจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อมามอบทุนสนับสนุนค่าอุปกรณ์การศึกษาให้กับทางโรงเรียน แล้วก็มาตามหาเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนกันอีกด้วยค่ะ คราวนี้เด็กดีคนไหนจะได้รับเลือกให้เป็นเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนกันนะ
ก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน อย่างห้องสมุดเด็กก็เข้าใช้ประจำ แล้วก็มักจะมีปัญหาอะไรก็มักจะปรึกษาครู แกก็อยากจะเรียนต่อ แล้วก็อยากจะเป็นเชฟ ตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งรองประธานนักเรียน แล้วก็รับผิดชอบงานโครงการต่างๆของโรงเรียน ช่วยงานห้องพยาบาล แล้วก็สหกรณ์ก็จะช่วยขายของตอนเช้าก่อนที่จะเข้าเรียน แกก็ต้องมาเรียนแต่เช้าเพื่อช่วยเหลืองานส่วนนี้ ความภูมิใจในตัวน้องอาร์มเนี่ยก็คือความมุ่งมั่นและก็ความกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะ คือแกคิดเสมอว่าถ้าแกเรียนจบมีงานทำเนี่ยแกจะสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ก็ประทับใจในจุดนี้ค่ะ
น้องอาร์มเป็นเด็กเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ดื้อ งานบ้านอะไรถ้าบอกอาร์มช่วยแม่ล้างจานหน่อยนะน้องอาร์มก็ไปทำไปซื้อของให้แม่หน่อยนะเขาก็จะไป ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กดีอะค่ะ ที่ขยันเรียน ถึงจะเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าขยัน ตอน แยกกับพ่อเขากลับมาอยู่ก็เนี่ยอยู่กับแม่หมด แม่ก็ว่าไม่เป็นไร ให้เป็นเด็กดีอะนะให้ลูกทุกคนเป็นเด็กดีแม่ก็ เลี้ยงไหว
เป็นเด็กดีมีความรับผิดชอบเกินวัยแบบนี้ก็สมแล้วค่ะที่น้องอาร์มได้รับเลือกให้เป็นเทวดาตัวน้อย น้องๆทางบ้านที่ชมอยู่ก็อย่าลืมเอาเป็นแบบอย่าง เป็นเด็กดีของคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ ไม่แน่อาจจะได้เป็นเทวดาตัวน้อยแบบน้องอาร์มก็ได้นะคะ
หนูขอขอบคุณบริษัทน้ำมัน Susco ที่ให้ทุนหนู หนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของคุณแม่และคุณครู ขอบคุณค่ะ
เราขับเคลื่อนความสุขให้กับชุมชนมานานกว่า 30 ปี Susco วิถีชีวิตของชุมชน